Ultraman Arc ก็จบไปสดๆร้อนๆเลย คลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวครับ จะเป็นยังไงกันบ้าง ไปรับฟังกันเลยครับ อย่างแรกที่ต้องขอชมคือ ซี จี ครับ ซี จี ทำออกมาได้ดีมาก ก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะ ซีรีส์อุลตร้าแมนอะทำ ซี จี ออกมาได้สวยอยู่แล้วล่ะ โดยเฉพาะยุค New Gen หลังๆมาเนี้ย ถึงแม้ว่าบางฉากอะมันจะแอบลอยไปนิดนึง แต่ผมว่า Ultraman Arc อะทำ ซี จี ออกมาได้สวยกว่ามาตรฐานซีรีส์อุลตร้าในระดับหนึ่งนะ ก็คงเป็นเพราะมุมกล้องอะแหละ มุมกล้องของซีรีส์เนี้ยคือมันมีหลายมุมมาก มีหลายตอนเลยที่มีการนำเสนอมุมกล้องแบบใหม่ๆ ที่เราไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ในซีรีส์อุลตร้า แนะนำว่าให้ไปดูกันเองดีกว่าครับ ส่วนฉากต่อสู้ผมบอกเลยว่านี่เป็นตัวชูโรงของซีรีส์นี้เลย ฉากต่อสู้ทำออกมาได้สนุกมากอะ่ะ ทั้งฉากบู๊ทั้งฉากปล่อยลำแสงแต่ละอย่างคือแม่งล้ำมาก เรียกได้เลยว่าจินตนาการล้ำเลิศมาก คือแต่ละอย่างคือแบบคิดได้ไงอ่ะ โดยเฉพาะไอ้ฉากสู้ตอนสุดท้ายอ่ะ แม่งเวอร์มาก เวอร์แบบเวอร์สุดๆไปเลยอ่ะ แล้วผมสงสัยว่าทีมงานเขาคิดฉากแบบนี้ได้ไงก่อน มันล้ำชนิดที่ว่าอาจจะล้ำกว่าซีรีส์อุลตร้าแมนยุค New Gen เรื่องก่อนอีกอะ อันก่อนๆนี่คือยิงลำแสงแล้วจบ แต่อันเนี้ยคือแบบทำยังไงให้การยิงลำแสงของอุลตร้าแมนมันดูไม่ธรรมดา เรื่องเนี้ยทำได้ครับ แถมน่าจดจำด้วย คือจำแบบไม่มีวันลืมแน่นอนอ่ะ ส่วนเนื้อเรื่องจะว่าไงดีล่ะ เนื้อเรื่องหลักของซีรีส์เรื่องเนี้ย ผมว่าเขาเล่าออกมาได้แบบเรียบง่ายแล้วก็เข้าใจง่าย เอาประมาณนี้แล้วกัน คือมันทำให้เรารู้ว่าไอ้ทุกอย่างที่เกิดในซีรีส์เนี้ยมันเกิดจากอะไร เพราะอะไรจากใครแล้วกัน คือพอเข้าใจได้แต่มันไม่ได้ว้าวขนาดนั้น ส่วนเนื้อเรื่องแบบตอนเดียวจบที่เป็นรายตอนน่ะ ผมว่ามันมีตั้งแต่สนุกโคตรๆจนถึงน่าเบื่อโคตรๆเลย อันที่ผมชอบเหรอ ก็คงจะเป็นตอนของคาเนกอนกับตอนเสาหินที่ภาพมันจะขาวดำมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวนะ เนื้อเรื่องแม่งคนละโทนกันเลยนี่หว่า และจุดที่ผมไม่ชอบก็ปัญหาเดิมๆของซีรีส์อุลตร้าแมนยุคใหม่แหละครับ ตอน recap แม้แต่ตอนที่ใกล้จะจบแล้วอ่ะ มันก็ยัง recap อีกอ่ะ เมื่อก่อนผมไม่ชอบยังไง ตอนนี้ผมก็ไม่ชอบอย่างนั้นแหละครับ เอาจริงตอนผมดูซีรีส์อุลตร้าแมนอ่ะ ผมข้ามตอน recap ตลอดเลยนะ เพราะผมรู้ว่าไอ้ที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้น คือผมจำได้เลยไม่ค่อยได้ดูตอน recap เท่าไหร่ สรุปง่ายๆ ผมไม่ชอบตอน recap ผมก็ไม่ดูแค่นั้นแหละ ส่วนตัวละครก็ถือว่าดีระดับมาตรฐานครับ คือผมไม่ได้รู้สึกผูกพันกับทุกตัวละครเลยนะ และพระเอกอย่างฮิเซยูมะ ผมว่าหลายคนบอกว่าตัวละครเนี่ยดูไม่ได้ตรงคอนเซปต์จินตนาการเท่าไหร่ ผมก็เห็นด้วยในส่วนนี้ แต่ก็เป็นพระเอกอุลตร้าแมนที่ไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้แย่นะสำหรับผมแล้วอ่ะ คือเฉยๆแล้วกัน ส่วนตัวละครจากหน่วยสคริปต์ก็ตามมาตรฐานครับ ยังไม่ค่อยรู้สึกอินเท่าไหร่ อุปกรณ์แปลงร่างและอาวุธของอุลตร้าแมนอาร์คผมว่าก็สวยดีนะ แต่มันยังไม่ได้ว้าวขนาดนั้นน่ะ ร่างฟอร์มต่างๆของอุลตร้าแมนอาร์คก็เช่นกัน โดยเฉพาะไอ้ร่างกาแล็กซี่อ่ะ ผมว่ามันหลุดธีมไปนิดนึงนะ ต่อมาในส่วนของไคจูกันบ้างครับ น่าจะตั้งแต่ซีรีส์อุลตร้าแมนเบลซ่าแล้วล่ะ ที่ซีรีส์อุลตร้าแมนจะให้ความสำคัญกับไคจูมากขึ้น เพราะตั้งแต่ก่อนเบลซ่าฉายอ่ะ มันมีแต่ไคจูตัวเดิมๆมาในร่างใหม่ หรือไม่ก็เป็นตัวย้อมหมดเลยอ่ะ คือมีแต่ไคจูหน้าเดิมๆหมดเลยอ่ะ การที่เราได้เห็นไคจูตัวใหม่ๆเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการสร้างสีสันให้กับตัวซีรีส์อุลตร้าได้ดีเลยครับ ซึ่งไคจูตัวใหม่ๆที่โผล่มาในซีรีส์ของ Ultraman Arc อ่ะ ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะ คือดีไซน์ส่วนใหญ่อ่ะ มันออกไปทางตัวการ์ตูนหมดเลยอ่ะ บางตัวออกแบบมาดูน่ารักตะมุตะมิไปเลยอ่ะ แต่ที่ดูน่าเกรงขามก็มีครับ อย่างเช่นตระกูลเกลอสที่ผมเคยทำคลิปไว้แล้ว ก็ไปดูกันได้ Last Boss สำหรับผมถือว่าเซอร์ไพรส์มาก ไม่ได้ตามพวก leak หรือว่าข่าวลือมาเลย ผมเลยรู้สึกเซอร์ไพรส์เป็นพิเศษ ถึงแม้จะปูมาไม่ค่อยเยอะ แต่สำหรับผมนะเซอร์ไพรส์มาก เรื่องเซอร์ไพรส์นี่ให้เต็มสิบเลย ดีไซน์ถือว่าก็ใช้ได้แล้วครับ ผมขออนุญาตไม่เอาภาพขึ้นแล้วกัน กลัวคลิปบิน <laughs> ส่วนตอนจบผมว่ามันให้ความรู้สึกแบบเดียวกับตอนจบของเซตกับทริกเกอร์นะ แต่ไม่รู้ทำไมผมว่ามันรู้สึกเงียบเหงากว่าสองเรื่องนั้นน่ะ น่าจะตัวละครน้อยนั่นแหละ ก็เหมือนจะจบค้างคาใช่ไหม แต่ตอนท้ายก็ถือว่าจบดีแล้วกัน และสุดท้ายเพลงเปิด เพลงปิด แล้วก็เพลงประกอบสำหรับผมนะ ผมว่าเพราะหมดเลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ อาจจะมีบางตอนที่ดูน่าเบื่อไปบ้าง แต่นี่ก็ถือเป็นซีรีส์อุลตร้าแมนที่สนุกใช้ได้เลย แนะนำว่าให้ไปลองดูกันนะครับ มีทั้งเวอร์ชั่นภาคไทยแล้วก็ภาคญี่ปุ่นแบบถูกลิขสิทธิ์ใน YouTube แล้ว ไปดูกันได้เลย ใครที่ดูจบแล้วรู้สึกยังไงกับซีรีส์นี้ คอมเมนต์มาได้เลยครับ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วย สุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์แล้วก็ sub ช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ